คลิปนี้ผมเอามาจากช่อง YouTube ช่องหนึ่งจากประเทศเกาหลี โดยเจ้าของช่องนั้นเคยได้ยินว่าคนไทยนั้นมีน้ำใจ เขาจึงอยากรู้ว่าคนไทยนั้นใจดีและมีน้ำใจมากแค่ไหน จึงได้ทำการลองใจคนไทยในรูปแบบต่างๆ เช่นขอเงินเติมโทรศัพท์ ให้คนไทยเกาหลังให้ แกล้งหกล้มต่อหน้า ขอกินข้าว หรือแม้แต่ผูกเชือกรองเท้าก็ตาม ซึ่งแน่นอนว่าคนไทยทุกคนนั้นได้ให้ความช่วยเหลือหนุ่มเกาหลีนี้เป็นอย่างดี และในตอนจบเขาก็ได้เฉลยคนไทยที่อยู่ในคลิปว่า มันเป็นการทดสอบเฉยๆ ว่าคนไทยนั้นมีน้ำใจมากขนาดไหน ซึ่งพอคลิปนี้ได้เผยแพร่ออกไป ก็ได้มีชาวต่างชาติรวมถึงคนไทยที่ได้เข้าไปแสดงความคิดเห็นกันไว้อย่างมากมาย โดยในคลิปนี้ผมจะมาแปลความคิดเห็นของชาวต่างชาติให้ได้ฟังกันว่า พวกเขารู้สึกอย่างไรกันบ้าง โดยคอมเมนต์ท่านแรกได้บอกว่า ฉันเป็นชาวเกาหลี และสิ่งที่ฉันใฝ่ฝันมากที่สุดในชีวิตก็คือ ฉันอยากจะเป็นคนไทย ท่านต่อมาบอกว่า เป็นเรื่องที่ดีมากที่ได้รู้ว่าคนไทยนั้นเป็นคนที่จิตใจดีและมีน้ำใจ แล้วก็ได้มีคนไทยท่านหนึ่งนะครับมาตอบว่า ฉันเป็นคนไทย และฉันอยากจะบอกว่ามันไม่ใช่ทุกคนหรอกที่ใจดี ท่านต่อมาก็ได้มาตอบในคอมเมนต์นี้นะครับว่า มันเป็นเรื่องปกติ เพราะทุกที่นั้นมีทั้งคนดีและคนเลว ท่านต่อมาบอกว่า คนไทยน่ารักมากจริงๆ ฉันไม่รู้ว่าทำไมเพื่อนของฉันบางคนถึงพูดถึงประเทศไทยและคนไทยในทางที่ไม่ดี หรือพวกเขาอาจจะถูกสื่อชักจูงจึงทำให้เข้าใจผิด คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า พวกเขาใจดีมากๆ ฉันอาจจะต้องพกมีดติดตัว ถ้าเกิดฉันจะลองทำแบบที่เจ้าของคลิปได้ทำที่ชิคาโก ท่านต่อมาได้บอกว่า คนไทยส่วนใหญ่ใจดีจริงๆ ฉันชอบพวกเขามาก ตอนนี้ฉันอยากจะย้ายไปอยู่ที่ประเทศไทยแล้ว ท่านต่อมาบอกว่า การขออาหารและให้คนอื่นผูกเชือกรองเท้าให้เป็นเรื่องที่แย่มาก ปกติฉันไม่ชอบวิดีโอประเภทนี้ แต่ก็ยังดีที่ตอนจบคุณบอกให้พวกเขารู้ว่ากำลังถ่ายวิดีโออยู่ ซึ่งมันก็เหมือนกับเป็นการขออนุญาตพวกเขาก่อนที่จะเอาวิดีโอพวกนี้มาลง ท่านต่อมาก็ได้สงสัยนะครับ โดยเขาได้ตั้งคำถามว่าทำไมคนไทยถึงใจดีจัง และก็ได้มีคนไทยท่านหนึ่งนะครับ มาตอบว่า ฉันเป็นคนไทย และฉันมั่นใจว่าคนไทยเองไม่ได้มีน้ำใจแค่กับชาวต่างชาติเท่านั้น แต่มีน้ำใจกับคนไทยเองด้วยเช่นกัน ในทางกลับกันถ้าฉันต้องการขอความช่วยเหลือ ก็จะมีคนมาช่วยฉันด้วยอย่างแน่นอน และก็ได้มีท่านหนึ่งนะครับมาตอบคอมเมนต์นี้ว่า ฉันคิดว่าเพราะคนไทยส่วนใหญ่นั้นนับถือศาสนาพุทธ ท่านต่อมาก็ได้มาตอบคอมเมนต์นี้ว่า ฉันเป็นวัยรุ่นไทย และฉันก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมพวกเราถึงเป็นแบบนี้ แต่ฉันคิดว่ามันเป็นเรื่องที่ปกติมากในประเทศไทย ที่มีการช่วยเหลือซึ่งกันและกัน ท่านต่อมาบอกว่า คนไทยน่ารัก แฟนฉันเป็นคนไทย และเธอก็นับถือศาสนาพุทธ ความใจดีมันเป็นวัฒนธรรมของประเทศไทย ท่านต่อมาได้บอกว่า ฉันคิดว่าพวกเขาช่างเห็นอกเห็นใจผู้อื่นจริงๆ พวกเขาไม่แสดงอาการดูหมิ่นเหมือนกับชาวต่างชาติบางคนที่ชอบชูนิ้วกลางให้ ท่านต่อมาบอกว่าครั้งล่าสุดที่ฉันไปเมืองไทยมาคนไทยน่ารักและเป็นกันเองสุภาพอ่อนโยนฉันรักประเทศไทย ท่านต่อมาบอกว่าคนไทยใจดีมากฉันเคยเจอกับตัวเองมา2 ครั้งแล้วสิ่งที่พวกเขาทำสำหรับพวกเขามันอาจจะดูเป็นเรื่องที่ธรรมดาแต่สำหรับคนต่างชาติแล้วมันถือเป็นเรื่องที่แสนวิเศษมาก ท่านต่อมาบอกว่าคนไทยบางคนพูดภาษาอังกฤษไม่ได้แต่พวกเขาก็สามารถเข้าใจความต้องการของพวกคุณได้ด้วยการใช้ภาษามือ ท่านต่อมาบอกว่ามันเป็นการทดสอบที่ดีแต่ไม่ควรให้ใครมาผูกเชือกรองเท้าให้คุณ และก็ได้มีชาวเกาหลีท่านหนึ่งนะครับมาตอบคอมเมนต์นี้ว่าเวลาที่คุณไปต่างประเทศจะทำอะไรคิดให้ดีๆก่อนอย่าทำให้ประเทศของตัวเองต้องเสื่อมเสียชื่อเสียงเพราะคนทำผิดพลาดแค่คนเดียวแต่อาจจะโดนด่าเหมาทั้งประเทศได้ ท่านต่อมาได้บอกว่าฉันเป็นลูกครึ่งไทยฝรั่งเศสฉันอาศัยอยู่ในประเทศไทยมา10 ปีแล้วฉันเข้ากันได้ดีกับคนไทยโดยที่ไม่มีเรื่องเงินเข้ามาเกี่ยวข้องพวกเขาไม่เคยถามฉันถึงเรื่องเงินเลยไม่เคยหลอกลวงฉันการที่มีแต่คนดีๆอยู่รอบข้างมันช่างเป็นประสบการณ์ที่ดีมากจริงๆท่านต่อมาบอกว่าฉันเป็นชาวต่างชาติฉันแต่งงานและมีครอบครัวกับคนไทยฉันไม่เข้าใจจริงๆว่าทำไมหลายคนถึงพูดถึงคนไทยในทางที่ไม่ดีพวกเขาจิตใจดีและชอบช่วยเหลือผู้อื่นแต่บางทีก็ขี้อายนิดหน่อยฉันชอบคนไทยและถ้าคุณปฏิบัติกับพวกเขาเป็นอย่างดีพวกเขาก็จะปฏิบัติดีกับคุณอย่างแน่นอน ชาวเกาหลีท่านต่อมาได้บอกว่าฉันดูจบแล้วฉันน้ำตาซึมเลย ท่านต่อมาบอกว่าฉันไม่อยากจะเชื่อเลยว่าคุณใช้ตะเกียบร่วมกับคนแปลกหน้าแล้วพวกเขาก็กล้าใช้ร่วมกับคุณ และก็ได้มีท่านหนึ่งนะครับมาตอบว่าคลิปนี้ได้ถ่ายทำก่อนที่มีไวรัสโคโรนา ท่านต่อมาบอกว่าคนไทยอาจจะใจดีมากแต่มันดูไม่เหมาะสมเลยที่คุณเข้าไปขออาหารของพวกเขาโดยเฉพาะอย่างยิ่งคุณยังใช้ตะเกียบและช้อนร่วมกับคนคนนั้นคุณอาจจะเป็นพาหะนำโรคบางอย่างที่อยู่ในน้ำลายฉันคิดว่าสิ่งที่คุณทำไม่มีความเกรงใจเอาซะเลย และนี่เป็นคอมเมนต์สุดท้ายนะครับโดยเขาได้บอกว่าเพราะคุณดูดีสำหรับสาวๆไทยไงพวกเขาเลยช่วยคุณ และก็ได้มีท่านหนึ่งนะครับมาตอบคอมเมนต์นี้ว่าไม่ใช่เลยฉันเป็นคนไทยและเขาก็ไม่ได้ดูดีสำหรับฉันแต่ถ้าใครก็ตามที่ต้องการความช่วยเหลือจากฉันฉันก็จะช่วย จบไปเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับความคิดเห็นบางส่วนของชาวต่างชาติคลิปนี้อาจจะสั้นไปสักหน่อยเพราะว่าคอมเมนต์ส่วนมากจะพูดประมาณว่าคนไทยใจดีมากคนไทยน่ารักมากประเทศไทยน่าอยู่ซึ่งมันก็จะซ้ำๆกันผมเลยเลือกแปลส่วนที่ไม่ซ้ำกันมาให้เพื่อนๆได้ฟังกันสำหรับผมเองไม่ได้ดูคลิปนี้จบผมไม่ได้แปลกใจกับสิ่งที่คนไทยได้ทำมากเท่าไหร่เพราะผมเชื่อว่าคนไทยโดยส่วนมากนั้นมีน้ำใจ และมีการช่วยเหลือเผื่อแผ่ซึ่งกันและกันอยู่แล้ว ทุกคนเสมือนเพื่อน เหมือนญาติพี่น้องกันหมด เพราะฉะนั้นภาพพวกนี้พอเห็นแล้วบางทีมันอาจจะดูชินตา เหมือนอย่างที่คอมเมนต์จากคนไทยหลายคน ที่บอกว่ามันเป็นเรื่องธรรมดามากสำหรับคนไทย แต่สำหรับชาวต่างชาติแล้วมันถือเป็นเรื่องที่วิเศษมากๆ ในการที่มีคนที่ไม่รู้จัก แต่กลับใจดี และมีน้ำใจให้กับพวกเขา ท้ายที่สุดนี้ผมเชื่อว่าความมีน้ำใจ ความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ หรือรอยยิ้มของคนไทยนั้น มันฝังอยู่ในสายเลือดของคนไทยมาตั้งแต่เกิดแล้ว เราทำให้โดยที่ไม่ตะขิดตะขวงใจ หรือบางคนอาจจะเสนอตัวช่วยเหลือเองเลยด้วยซ้ำและเพราะเหตุนี้แหละที่ชาวต่างชาติหลายคนถึงประทับใจ และเรียกประเทศไทยว่าสยามเมืองยิ้มสำหรับคลิปนี้ผมต้องขอจบเพียงเท่านี้ พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ